จากนั้นก็ เดี๋ยว จะติดตามไลฟ์สดจะบอกหรอกนะอาจารย์จะไปอยู่ ต่างจังหวัดนะครับก็อาจสิไล่แบบเอิ่นกันมากินข้าวใครจะมากินข้าวกินปลาแบบ โคกน้องนางสินะกินข้าวปลากันเฮฮาปาร์ตี้มีหยังกับ แบ่งปัน กันประมาณนี้ไหมพี่น้อง นะครับ หรือไม่รอดูทางช่อง YouTube นะที่ประมาณนี้ พอไม่เห็นลักษณะนี้แล้วโอ้ ปวดหัวนำ <laughs> ปวดหัวนำนะปวดหัวด้วยเด้อพี่น้อง ทักทายกันนะครับอยู่แถวไหนภาพเป็นยังไงภาพชัดเสียงชัดไหมนะครับ นะถ้าชัดพิมพ์1นะครับถ้าภาพเบลอไม่มีเสียงพิมพ์0นะครับ สวัสดีครับคุณนงนุชนะครับคุณทิพย์สุคน คุณกรองกลาน คุณแอลนะครับ นะคุณปราณีนะครับ นะคุณแม่บางเนี่ยแชร์3แชร์ก็จะแชร์หลายเด้อฝากไปลบออก แชร์ไปหน้าเฟซของเราไว้ให้เราย้อนดูก็ดูย้อนหลังนะครับไม่ต้องไปแชร์เยอะ เราดูเองเนี่ยไม่ต้องไปเผื่อแผ่คนอื่นหรอกนะเราแชร์ไปหน้าเฟซของเราก็เผื่อแผ่เพื่อนเฟซของเราอยู่แล้ว นะครับคนคนหนึ่งก็มีเพื่อนเฟซได้ 5,000 คน มันก็ไม่น้อยนะ <laughs> นะครับคนอ่านคนอาจเพื่อนไม่เยอะเพื่อนเท่าไหร่เขาก็เห็นของเรา นะครับ ให้ใบฟ้าแล้วเหลืออาจารย์ให้เมื่อวันอาทิตย์ใบฟ้าให้ไปแล้ว นะให้ไปในกลุ่มแต่มันก็กระจายไปยังคำว่าโลกโซเชียลเนาะพี่น้อง โลกโซเชียลเนี่ยพอลงปุ๊บอะไรมันก็เห็นไปหมดแล้วล่ะนะอาจารย์ลงให้ในกลุ่มไลน์ นะ นักลงทุนเนี่ยลงทุนแล้วเนี่ยมีกำไรอย่างนี้นะ ลงทุนตัวละบาทนะ38 บาท บาทหนึ่งบาทละ100อย่างเงี้ยมันได้กำไรเท่าไหร่ล่ะ60 กว่าถ้าลงทุนไป ตัวละ100 11,000ลงทุนไปหักออก 3,800 ก็คิดอย่างนี้ได้พี่น้องถ้ามาบนมาล่างอันนี้คือ นะอย่ามีความโลภถ้าจะเอาเงินวันละ400 500มันได้ทุกวันแต่อย่ามีความโลภนะ แต่ก่อนนะ 3-4 ปีย้อนหลังแต่ก่อน ที่อาจารย์ทำห้องยี่กี นะห้องยี่กีเนี่ยมันเป็นโปรแกรมเด้แต่ละแห่งมันออกผลมันเหมือนกันเนี่ยมันไม่มีค่ามาตรฐานเหมือนฮานอยทุกคน ปกติ64และ VIP 14แต่ว่าลงใน เพจเดียวนะครับออกรพาจวดเพจนี้ไม่ได้ลงเนาะเพจที่ไม่ได้ลง ลงไปเพจเดียวนะครับ เพราะว่าลงอะไรไปแล้วเนี่ยมันก็มีคนมาเม้นไหม เม้นลิงก์ต่างๆนะ เข้าห้องแนวทางฟรีเข้าแทงหวยฟรีอะไรต่างๆสารพัด เอาชัวร์ๆนะครับ นะเอาชัวร์ๆหรือ ก็ พยายามดูเลขท้ายเลข3ตัวก็ได้นะถ้าจะไปเล่นตัวเจาะเอาเฉพาะเลขท้ายเลข3ตัวนะอาจารย์จะเน้นเลขท้ายเลข3ตัวนะ ส่วนมาก ที่เจาะ สังเกตเลขท้ายเลข3ตัวนั้นคือตัวเน้นของอาจารย์สังเกตนะครับใครจะเล่นตัวเจาะแต่ทางที่ดีก็รูด นะครับรูด แล้วมาหนักตรงเลขท้ายเลข3ตัวหรือมาเล่นเลข3ตัวอย่างนี้นะครับ เน้นนะครับปกติและ VIP เด้อนะ เนี่ยสูตรมันเป็นสูตรปกติและ VIP นะพิเศษมาได้ไหมมาได้แต่ก็รูดไว้ นะครับรูดไม่ต้องเยอะแล้วก็ มาทีละสเต็ป มาทบใน ปกติและ VIP นี่มาไวนะ ก็ออกปกติของมันล่ะ <laughs> ฮานอยพิเศษมันก็ออก 5:30 ทราบผลสูงไหม ไม่เห็นก็มันก็สิ้นสุดไปตามนี้แหละนะถ้าทุกคนไม่เห็นเนาะ วิ่งรูด6นะครับ เน้น60กับ67นะ760นะคือเลข3ตัว เลขชุด4ตัวนะครับก็ตามนั้นแหละ เห็นไหมทุกคน เน้นที่60 760มันหวยลาวมันงวดนี้ก็คือฟันตัวเดียวคือ1นะครับฟันตัวเดียวคือ1มักว่าพี่น้อง บอกนะ ประจำวันที่1 เมษายนนะครับหวยออกวันเสาร์ หวยออกวันเสาร์นะครับ ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ถ้า งวดนี้หลุดนะอาจารย์จะงดให้หน้าเพจ ให้เฉพาะห้องแนวทาง นะ บอกเลยนะครับ ถ้าหลุดนะครับปกติแล้วนี่มันไม่เคยมีตั้งแต่ทำ แนวทางมาเนี่ยเกือบ20 ปีนะเพราะนั้น ถ้า ฟังนะพี่น้อง นะมักบอตัวใด จะของดทำ งดลงเลยเด้อ จะให้เฉพาะห้องแนวทาง อาจารย์เน้นอยู่ประมาณนี้ นะ เน้น นะครับเน้นอยู่ประมาณนี้เด้อนะเน้นอยู่ประมาณนี้หาซื้อลอตเตอรี่ตามนี้แหละ นะครับ ในบรรดาเลข3ตัวของตัว หางที่3นะครับ ลองเอาไป พิจารณา